เลยเนาะ
สวัสดี
<laughs> โอ้ขึ้นแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้โอ้ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่เนาะ มื้อนี้มาจากคนนั่นทางอ้ายเพิ่นมื้อนี้
มาสามคน
สามบ่มื้อนี้
ไปเฮ็ดห้องน้ำน้องเตี้ยสองคน
อ๋อโดยโดยโดย คุณเด้อจุๆอยู่เนาะบัดนี้
โอ้ยสบายดีเด้
โดยสบายดีเด้อเนาะ
อสบาย
โดยโดยสบายดี
ขึ้นต่อออก
บ่ต้องใส่พี่น้องเอ้ย พอละหัวสุกสุราอยู่เนาะ อ๋อคุณแต่มื้อใดละหัวนี่
ว่า
วานนี้บ่
เออ
อ๋อตัว หักแล้วหักแล้ว สิใส่อันบ่ ตะนางคือเอาบ่
โดย
อืม หักแล้วหักแล้วบัดนี้เนาะ นี่ขึ้นหลังคาแล้วมื้อนี้เนาะ
คุณโค้งค่ะแต่ว่าข้างๆคืออะไรเรื่องมันนี้
โอ้ทางอัน สร้างเพิ่นกำลัง เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นก็ได้
เนี่ย
อ๋อตัว
เอาไม่ออกมันจะเหยียบมันแหลม
อืมเวลาใส่ตะนางหยังเนาะ
โดยแล้วมันยางด้วย
เออสิว่าเจ็บต่อปอไว้เนาะอืม ไอ้ต่อหม้อพี่น้องเอ้ยต่อไม้ <laughs> เออตัว ใครอยู่มันเป็นอันหางไม้อ่อนๆเนาะ
โดย
เจอเจอหางไม้ดิบนี่อันไม้อัน ห่าวนี่ส่ำแขนนี่โอ้ย บ่แฮง เออตัว ว่าต้องใส่พี่น้องเอ้ย หักแล้วหักแล้วเนาะ
มีตัวใหม่ได้
<laughs>
นี่ก็ได้
โดย อ่าตัว โอ้ ใช่คือเห็นหน้าเจ้าบาทบ่กินนี่
นะ
หน้าเจ้าบาทเป็นหยังน่ะ อันนั้นแหละแก้มนะ
โอ้ไม่คูณ
ไม่ขูดบ่
โดย
อ๋อนึกว่ามีหยุ่มนะ
ไม่คูณ
<laughs> ไม่ขูดเนาะเออเฮ็ดเฮ็ดใช้ไม้จนขูดหน้าขูดตา
ทำไม นี่แท่นเลยอย่ามายางไม่ขูดยางแท่นเลย
อ๋อ
แต่ฉันได้ขูด ต้นนั้นได้ขูด
เอากบอันนี้บ่
โดยยาง
ฝั่งหน้าบ่นี่น่ะ
ต้นไม่หูด
โดยโดยโดย
เป็นน้ำเด้
อื
ยางไปเบิ่ง
ม <laughs> โดยโดยเอ้าหักแล้วหักแล้วพี่น้องเนาะ อ่าตัว พี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเราต้องไปทางอ่าเบิ่งทางงานทางบริษัทในสร้างก่อนพี่น้องเนาะ โจดโจดจัดโจดจัดเนาะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นแล้ว
เอ้ย
<laughs> เด้อสบายดีเด้อสบายดีเด้อเนาะ
เลยสบายดีบ่สาลี
<laughs> โอ้ขึ้นแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้โอ้ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่เนาะ มื้อนี้มาจากคนนั่นทางอ้ายเพิ่นมื้อนี้
มาสามคน
สามบ่มื้อนี้
ไปเฮ็ดห้องน้ำน้องเตี้ยสองคน
อ๋อโดยโดยโดย ยังสิขึ้นไปอยู่พี่น้องทางหาทางเตี้ยพี่น้องไอ้เนาะ อ่าตัว
เดี๋ยวไปนี่ ดึงมึงดูนี่มันเข่ากันบ่เข่าเนี่ย กูได้พวกเขาได้ผู้ก่อนลง
มาแต่เก่า
เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไม้ขึ้นจนสิเบิด ก็นี่มาพังแบบเห็นคัก
ลิ้มลิ้ม
มาเองที่ถ้าเก่า
ลงมาพร้อมรถน้ำกันเลยมื้อนี้
ตัวนั้นแหละหัวตัว
มากันสามคนเนาะ
ตัวสองน่ะ
สองสองคนอันดูเพื่อนต้องเตี้ยว่า เตี้ย
<laughs>
เดี๋ยวช่วงกันตอนบ่ายๆเดี๋ยวจะได้ลงไปเยี่ยมเพื่อน
แต่ว่าเราห่วงหน้าห่วงหลังอยู่เจ้าว่าเจนเอง
แต่ว่าคอยทางอีกสักที
มีใครขับมาไกลนี้ใช่ไหมวะเนาะ
ยังบ่มีไผเข้าแล้วประตูก็เปิดบ่ได้แล้วอ่ะ
เขาบอกคนแรกคือดีล่ะเอาเพิ่นมาขายประตูเอาไปตะปูไว้ได้ว่าจัน สองคนตัวเนาะ
กำลังอ่าขึ้นอ่าราคาเนาะพี่น้องเนาะ ทางเฮือนสาวน้ำฝน อ่าตัวเนาะ แต่ว่าทางเฮือนสาวแตวเนี่ยอ่าทางเอื้อแตวเนาะหรือว่ายังทันได้ขึ้นพี่น้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเป็นตอนใดพี่น้องเอ้ยก็ได้ แต่ว่าฮู้แต่ว่าอ่าน่าจะเป็นมื้อนี้คือกันเนาะ อ่าเด้อ น้องเอ้ย
ขนาดหกเมตรยังยาวแปดเมตรจำได้จำ
มันลายตรงนี้อันนี้แหละที่หักลงเนาะ ไม่ได้ โอ้แตกมันนี่ก็ได้
แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอืมกำลังขึ้น อ่าโครงหลังคา ทางอ้ายเพิ่นกำลัง อ่า
แต่ว่าตัดมันพอดีหรอวะ
เริ่มขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาจากสร้างนี่ก็อ่าทางมาจากบ้านโพนซิม น้องเอ้ย อ่าโต เอานะครับ หกเมตรเก้าสิบหกเซน พี่น้องเนาะ อ่าพอดีว่าทางอ้ายเพิ่นกำลังอ่า หกเมตรเก้าสิบเอ็ดว่าซั่น อ่าตัวพี่น้องเอ้ย เรือนทางสาวน้ำฝน ขึ้นหลังคามื้อนี้เด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขึ้นหลังคาแล้วก็ได้แต่อ่ามุงสังกะสีพี่น้องเนาะ อ่าอาจจะเป็นเรือสังกะสี สังกะสีเนาะ โอ้หลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันได้พุงได้พอพี่น้องเนาะ อ่าถ้าว่ามีอ่า อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอยากเข้ามา สมทบพี่น้องเนาะทางบ่าวสาลีก็ ยินดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสะพานบุญ เด้อพี่น้องเนาะ อ่าเด้อ อ่า พี่น้องเอ้ย
หกร้อย หกร้อยเก้าสิบเอ็ดอ่ะ
มาไหน
หายแล้วบัดนี้ ลงเลขบ่เป็นแล้ว
หกร้อยเก้าหนึ่ง พี่น้องเนาะ อ่าความกว้างพี่น้องเนาะความกว้าง อ่าของเรือน
บ่ได้จับแม่โดนนั่นแหละ บ่ได้ดึงไว้ละเก้าเอาเก้าหนึ่งจักเท่าไหร่ถึงจะเห็นเห็นแต่เก้าหนึ่งละตอกโลด
อย่าได้ว่ากินเบิดนี่บ่ทันบ่ได้ว่า
บ่กินเบิดบ่จะเอาเบิดเลยเนาะ
<laughs> อ่าตัวน้องเนาะทาง ที่การขึ้นพี่น้อง
ตัดตัวเดียวพอนั่นน่ะตัดตัวเดียวตัวยาวหกเมตร หกเมตรตัดตัวเดียว
น้ำต้ม น้ำต้มข้างไม้นะมันยักษ์น้ำมัน มีอะไรทางไม้แดงๆมีน้ำมัน
เราก็บอกตั้ง งามอยู่ได
อ่าติดต่อมัน
ไม่ก็งามอยู่ค่ะคน
ไม่นะมันจะโคตร
ไม่งาม
เออ มันงามอยู่ค่ะคน
บ่ บ่ง่ายพังยากแล้วไม่งามผักคุด
เอ้าแบบเป็นเส้นงามอยู่ค่ะคนยักษ์ใด
<laughs> งามอยู่หักคุดว่าซั่น
ไม่งามค่ะคนบ่
บ่ง่ายฟังยากได้เนาะ
โอ้ได้บ่ได้บ่
โอ้สายอันนั้นมาพี่ได้สงสัยว่าย่อไม่ชอบลูกอ่ะ
ต้องใช้มาพี่แน่ลูก มาซอยพอสร้างเนี่ย ตัวใดมันใหญ่
ไปงานหัวโคตร
ไม่งามอ่ะคนก็สิพังได้หรอรถ
ไม่คนงามใช่ไหมล่ะคน
เออ
ที่ได้จักงานเนี่ย
ก็งามอยู่ซ้ำนี่แหละมันไม่ได้ทาแป้งเนาะ ทาแต่ขี้ดินพวก
งานหัวโคตร
อาจารย์เวลาพอสร้างเพิ่นเอาขึ้นละหามซอยเพิ่น
เรายังอันน่ะอายุเรายังหน่อยดิ
เรา เราไม่ได้เฮ็ดก็แต่เกี่ยวเข่าแล้วเราก็เราลงนะเราอะ งงนะเรา ไอ้เป็นมีสูง เป็นว่าแบบนี้ก็ขายแม่ไปแล้ว ป้าได้เหรอโอเค
ก่อนมันก็เสมอแล้ว เออเข้าใจอยู่ เอาไปเขามาเข้าต่อเอาให้ก่อน
ขึ้นขึ้นคือก่อนยังไง อ่าเตอ
มัน เอารถเตาแบบแตกก็ลุกพกพายไปหมด
อ่าพอดีว่าทางอ้ายเพิ่นกำลังสิขึ้นอ่า ขึ้นคือพี่น้องเนาะ ขึ้นคือขึ้นโครงหลังคา อ่า ขึ้นอ่า ส่วนบ่พี่น้องเนาะ สติก็บ่รู้คือกันเด้อเนาะพี่น้องเรื่องของโครงหลังคาเนาะ อ่าเราก็ยังมือใหม่เราก็ยังมา เรียนรู้เนาะพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าเด้อ โอ้สร้าง สร้างไฟฟ้าบ่เนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดโรงเรียนเนาะ อ่าตัว พี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นค้างบ่คือขึ้นสิยั่วน่ะเนาะ อ่าตัวเนาะ เอาพี่น้องเนาะ อ่าตัวสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ ลาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาอ่าอ่า แสดงความยินดีกับครอบครัวของสาวน้ำฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ พอดีว่าทางงานอ้ายเพิ่นกำลังขึ้นโครงหลังคา อยู่พี่น้องเนาะให้ทางอ้ายเพิ่นขึ้นโครงหลังคาก่อนว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวเราเป็นจั่งใดเราจะค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่งพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลงก่อนพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะอ่าช่วงนี้ยอดวิวก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะ ฮ่าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนพี่น้องเนาะจากคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย